ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็มีสติกเกอร์บีอีนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 13 แล้วค่ะ วันนี้ไปตลาดเซฟวันโกแล้วนะคะ จะมีของอะไรบ้างเนี่ยเครื่องประดับสติกเกอร์ประมาณเนี้ยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างมีแฟ้มผลงานอะไรที่สะสมอย่างไรบ้างมีการบ้านไหมมีสรุปไหมหรือว่า
คุณพลอย
น่าสนใจเลยนะมีสรุปมีการบ้านด้วยใช่ไหมแฮะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เพราะว่าขอด้วยนะคะถ้าไม่ขอก็เป็นสีเหลืองก็ไปแย่เลยนะคะจริงๆคือว่าลองดูนะแหงเลยนะต้องตกใจว่า
เดี๋ยวนี้โทรไปก็ไม่ค่อยรับ โกรธพี่หรือเปล่าคะ
เรื่องการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่ามันจะเป็น
เปล่านี่คะ
ไม่จริงหรอก
ของเราที่ดีจริงๆเพราะว่าแบบอีกก็เสนอต่อกันมานะคะเพราะว่ามีอันนี้อีกนี่น่ารักมากนะคะสำหรับหนูชอบมากเลยนะคะใครๆกับว่า
มีอะไรว่ามีอะไรจะคุยกันตรงไหม
ดาด้วยก็เพราะว่า
ก็นี่ไงคะ ตรงที่สุดแล้ว
ถ้าหนูไปเรียนมหาลัยต้องเอาพกอะไรไปอะไรก็มาเนี่ยนะคะพกจะพกสมุดหนังสือ แล้วก็แต่ว่าเอาโทรศัพท์ไปอย่างเดียวแต่ส่วนแท็บเล็ต
พลอยก็แค่เป็นห่วงลิสา ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ไม่ต้องเอาไป ด้วยว่า แค่นั้นด้วยว่าจะเป็นเล่นหมีเอาแบบสติกเกอร์เอาไปด้วยสติกเกอร์ลอโซ่ประมาณนี้หนูชอบเลยอันเนี้ยชอบ
คุณพลอย คืนนี้น้องจะกลับบ้านหรือว่านอนคอนโด
กลับบ้านค่ะ
แบบเนี้ยเลยน่ารักสลับคนด้วยทั้งรวบไปดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เดินทางเรียนมหาลัยมีของอะไรต่างๆมาฝากเรียนวันเสาร์เรียนภาคพิเศษได้ฝากกันเลยกันไปชมกันเลยดีกว่าจ้า
ไม่ต้องค่ะ คุณจักรกลับบ้านใช่ไหมคะ
มาดูสติกเกอร์ลายลอโซ่ดีกว่า แผ่นละ10 บาทนะคะ ซื้อที่ตลาดไทยสมบูรณ์นะคะเพราะว่าจะมีสติกเกอร์ลอโซ่ตรงนี้ด้วยลอโซ่น่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าลองแผ่นดูซิน่ารักไหมว่าใช้เป็นยังไงบ้างไว้ติดโทรศัพท์ไว้ติด เคสโทรศัพท์เคสแท็บเล็ตไว้ติดเคสหูฟังเอาไว้ติดหูฟังได้ด้วยนะคะเพราะว่า นี่ไงน่ารักมากเลยนะคะสำหรับเรานะคะ ก็คือ มีน่ารักจะเหมาะล็อกโซ่กับแบบนี้เลยรู้สึกล็อกโซ่เหมือนกันใช่ไหม เพราะรู้สึกว่าล็อกโซ่ ก็ยังดีนะเพราะว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ก็ยังแหละน่ารักทั้งสวยด้วย ซึ่งมาดูสติกเกอร์ล็อกโซ่แบบแผ่นดีกว่านะคะ แบบตัวแผ่นด้วยว่าลองแกะดูวิธีสังเกตแล้วก็ทุกคนแล้วก็ว่า หายก็เข้ามาได้นะคะเท่เลย ฝนมีอะไรบ้างโอ้ยแกะโอ้ยยากเลย แต่ว่า คือแกะว่าแต่ไม่เป็นไรแต่ว่ามีอีกหนึ่งที่แต่ว่ามันอะไรไหนนะคะ ลองแกะดูซิที่เหลือจะแกะไม่ออกก็ยังแรกนะคะ เพราะว่า ถ้าจะเป็นนินจาแล้วก็นินทาก็ได้นะไม่เอาอยู่อ่ะขี้เกียจพูดไปเลยจริงๆเลยผมต้องเล่น แต่ว่าดูนี่ดีเปิดละครกับอีกเปิดแท็บเล็ตแล้วขอด้วย อันนี้ตัวลอโซ่จะเป็นแบบหัวแล้วก็คือแบบหัวอย่างนี้อีก แล้วก็ลอโซ่แบบหัวก็ขนาดอีกนะคะเพราะว่าไหนเรียนแล้วนะจ้าของเรานี่วนหัวอีก อันนี้ก็บวดหัวเหมือนกันนะคะเพราะว่า แต่หัวแบบหัวไม่แบบไม่ใช่ตัวใช่ไหมคือสนุกมากเลยนะคะเพราะว่า อุปกรณ์การเรียนมีอะไรบ้างนะคะ จะเป็นปากกาดินสอ แล้วก็ ของเก็บสดุดีทีเลยเฮ้ว่า แถวหน้าแล้วก็เราต้าดูต้าไปเรียนจะได้ไปทัศนศึกษาแน่นอนด้วย ที่ทุกที่เลยทัศนศึกษาของจริงๆเพราะว่าเอาไปด้วย มาดูสมุดกันเลยว่าสมุดเขียนโจทย์ไปแล้วสรุปวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะโจทย์วันนี้แล้วก็คือ ตรงนี้นะคะแต่ว่าตรงที่สมุดไอ้ที่เลยนะคะ เพราะว่า ก็สมุดเล่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าลองดูนี่เขียนใช้เขียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สรุปไปหมดอันนี้เล่มนี้ใกล้จะหมดแล้วเกือบจะหมดแล้วด้วยนะคะตกใช้เล่มนี้เล่มใหม่ตกใช้เพิ่มใหม่นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วสรุปแล้วก็ยังมีชั่วกันหน่อยนะคะทุกคนนะว่า สังเกตดูดีแต่สุดจุดนี้หน้านี้ยังไม่เสร็จแต่นี่หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ไปเรียนแล้วประสบการณ์ด้วยว่าประสบการณ์ที่ดี เพราะว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจจะเป็นจัดการได้ชิ้นงาน มาดูพวกอีลอสโซกันดีกว่านะคะซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เป็นละ29 บาทนะคะซื้อที่มินิโมโนโอ้ย ซื้อที่ โอโนโอโนโอโนใช่ไหมซีเจอะเพราะว่า อันนี้เขากาวเลยยังไม่หมดเลยจะนิดเดียวกันแล้วก็หมดแล้วเขาจะหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ลองแกะดูว่าสิเขาว่าใช้ว่าใช้ไปเรียนไว้ใช้ไว้ให้เพื่อนได้ด้วย โอ้นี่ด้วยนะจ๊ะ อีไงเพราะว่าอันนี้ยังใหม่อยู่เยอะดูเพราะว่าไว้ใช้ไว้จะให้เพื่อนแจกให้เพื่อนไว้ใช้ให้เพื่อนกว่า เพราะว่ามันจะให้อะไรให้อย่างด้วย มาดูปากกา เนี่ยแบบปากกาน้ำเงินนะคะ แบบซื้อมาสองอันด้วยนะคะปากกาน้ำเงินนะคะ ซื้อมาสองอันนะคะ ดำละ5 บาทนะก็สองด้าม10 บาทนะคะไปใช้ไปเลยไปใช้เล่นจดเรียนจดเรียนจดสรุปแล้วก็จดเขียนได้ด้วยภาษาก็จะเป็นพวกจดสมุดแล้วก็จดหนังสือต่างๆแต่ว่าอีนี่อันนี้ก็5 บาทใช่ไหมนะคะ คือว่า Panda Bullet ใช่ไหมแบบบู ก็จะเป็นอีกแบบของยี่ห้อแบบ Today Day อีกด้วย แล้วว่าปากกานี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็มันจะเป็นหัวเป็นด้านสีเหลืองสด ซึ่งมาดูต่อกันมาด้วยนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งลายหนึ่งนะคะมีของสมุดแล้วจะเป็นชื่อสมุดหนังสือ นี่ไงสมุดของเราของนี่ของอันที่ยังไม่ใช่ที่ยังไม่จดเลย ยังไม่เขียนอยู่ยังไม่ได้สรุปเลยยังว่างอยู่นะคะ เก็บไว้ใช้นานได้ด้วยนะคะ คือดูว่าไว้นานตรงนี้เลยนะคะเอาไว้ใช้ไปเรียนต่อได้ไม่ใช่สรุปได้แล้วก็สามารถแต่ อันนี้กว่าสรุปว่าเพราะว่ามันจะเป็นพวกได้ด้วยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์แล้วโซ่ก็เป็นคนเดียวกัน แต่ว่าอันนี้อะไรไปใช้ไปเรียนไว้ไปแปะได้ด้วยนะคะแต่ว่ามาแปะที่สุดสายตา อีกด้วยต่อกันมานะคะ จะเป็นสมุดเล่มหนึ่งนะคะก็ไปใช้จดเลยเป็นยังไงบ้างนะคะ เก็บใช้สามได้สองเล่มประมาณเนี้ยนะคะใช่คือว่ามันจะเป็นสมุดนี้ด้วย มันจะเป็นยังได้หนึ่งแล้วเพราะว่าเขาคือท่านหน้าเหมือนไทกิอีก แล้วก็มีอะไรอีกเพิ่มมาฝากเพิ่มด้วยมีสมุดมีจดเนื้อเพลงต่างๆที่หนูร้องได้ ถ้าหนูร้องไม่ได้ก็ต้องจดเนื้อเพลงให้หมดนะจ๊ะหรือว่ามีเพลงอะไรอีก <laughs> ยังงานนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลยหรือว่ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จความสามารถต่อด้วย ใช้อย่างนี้สติกเกอร์ลอสโซก็เอาไปเรียนมหาลัยสนุกด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 13นะคะ แต่ว่าจะซื้อคือจากที่ตลาดไทยสมบูรณ์ใช่ไหมตลาดไทยสมบูรณ์แล้วก็เพราะว่าเราจะแกะเลยไหมอย่าเพิ่งแกะดีกว่าแล้วว่ามันในนี่อีกแต่ว่า อันนี้คืออะไรลอสโซน่ารักมากเลยนะคะสำหรับหนูเองที่ใช่ด้วยนะคะ เพราะว่าลอสโซน่ารักเธอว่าเธอไปหน่อยนะคะ เพราะว่าที่หนีไปไหนนะคะ เพราะว่าลองจากดูสังเกตแล้วก็คือเพราะว่า
งาน PR ทั้งหมด ฟ้าส่งต่อให้คุณลูกศรแล้วก็ทีมประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอีก นะคะก็ดูว่ามันจะไปได้ยังค่าผมเราภูมิใจตัวเองด้วยนะคะก็คือให้กำลังใจสู้ๆขอด้วย
ฟ้าจะให้คน เรียกคุณลูกศรแล้วก็ทีมอะไร
แต่ว่าให้ที่ทรมานให้กับทุกคนด้วยก็ความสายตาบนเวทีบ้างด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด love นะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ช่องตามนะคะติดตามด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดแจ้งกด subscribe ของเราซึ่งว่า
ฟ้าก็เต็มใจแล้วก็
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะคือว่ามีอีกปากกาที่ซื้อมาเพิ่มมาด้วยสีน้ำเงินเพื่อถ้าปากกาอันกับน้ำเงินหมดต้องซื้ออันนี้เพิ่มมาจริงๆซื้อเพิ่มด้วยนะคะก็คือ
ไม่เคยเสียดายอะไรเลยค่ะ
ถ้าหนูเรียนมหาลัยภาคพิเศษก็หนูจะได้ไปทัศนศึกษาแน่นอนเลยนะคะเพราะว่า อีกใช่ไหม <laughs> เพราะว่าลองสังเกตได้เลย แล้วก็ มีคนงานมาใหม่ด้วยนะคือว่ามันจะไปใครได้เยอะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย